คิดไม่ออกก็เลยแบบเออขอจัดงานให้แล้วกันนะครับเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบทานอะไรชอบดอกไม้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับรู้ว่าเขามีเพื่อนสนิทคนไหนบ้างก็เชิญกันมาครับ สุดท้ายเนี่ยพอเห็นเขามีความสุขแล้วก็โอ้โฮโอเค happy มากครับ
แสดงว่าเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงที่เราแบบไปชวนเขามาเขาก็แบบยินดีมาหมดเลย
โอ้ยินดีเลยเพื่อนเขาเยอะมากคือ direct ไปหาใครทุกคนมาเลยครับ ครับด้วยความที่เขาเป็นคนแบบ ชอบเอาใจใส่คนเป็นคนที่ชอบเป็นห่วงคนครับอะไรเงี้ย
ปีนี้มัน
พี่ออนยืนอยู่แถวนี้ได้ไหมครับ
ขอนมหน่อย
<laughs> เออไม่เออจะได้มองไงอืม
ปีนี้มันพิเศษกว่าทุกปียังไงบ้างในมุมมองของงานที่จัดให้เขาอ่ะ
พิเศษกว่าทุกปีคือผมเป็นคนจัดไง
อ่า
เขาก็มีความสุขมีความสุขครับ คือเราอยู่ด้วยกันเราคบกันเราก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าของขวัญที่เราให้กันทุกปีเนี่ยเขาจะมีความสุขไหมหรือว่าอะไรแต่ว่าปีเนี้ยเราก็ขอจัดงานให้เขาขอให้เขามีความสุขที่สุดแล้วสิ่งที่เราได้เห็นคือเขามีความสุขมากกับสิ่งที่เราตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบแต่เขาเห็นถึงแบบเออมันตั้งใจทำอะอะไรเงี้ยเช่นดอกไม้เราไม่เคยจัดเราก็จัดให้เขาครับ
อัน
อาหารเราก็ดีไซน์ให้เขาด้วยว่าแบบ ชิ้นแรกที่มาต้องเป็นแบบนี้ชิ้น2 3อะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลย
อืม ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
วางแผนนานไหมคะสำหรับการเตรียมงานให้ปุ๊กลุกครั้งนี้
ไม่ได้นานมากคิดนานแต่ว่าลงมือไม่นานใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายละครด้วยครับ ก็ส่วนใหญ่สั่งทางมือถือ พอดีเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นพี่ที่เราสนิทพอดี เราก็เลยโทรหาเขาว่าอาหารแบบเนี้ยทำได้ไหมอาหารประมาณเนี้ยแล้วโต๊ะ ดอกไม้อย่างเงี้ยเออรบกวนจัดให้หน่อยอะไรเงี้ยครับเขาก็จัดออกมาให้เราครับก็มีพี่สาวปุ๊กลุกช่วยด้วยอืม
เขาเห็น react ของเขา
เขาประทับใจมาก
อ๋อ ก็มีความสุข คือตอนแรกเราก็เกร็งเราก็กลัวว่าแบบเออเราจัดให้แล้วเขาจะชอบไหมอืม
แสดง
แต่ moment ที่แฟนๆพีคหนักเลยคือเป็น moment ที่พี่ไมค์สวมกอด
อา เราดีใจที่เขามีความสุขเออแล้วเขาก็จะร้องไห้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปีก่อนคุณแม่เขาก็ยังอยู่ที่งานด้วยแล้วก็อยู่ที่ร้านนี้ด้วย เออแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านที่พี่เราสนิทด้วยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เขาจะมีความสุขไหมที่เราจัดให้เขาที่นี่ครับเราก็ลุ้นสุดท้ายเขา มีความสุข เออเราก็เลยเออขอบคุณมากๆที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ครับก็ดีใจที่เขามีความสุขครับ
มันเป็น moment หวานๆที่เราแสดงออกผ่านการจัดงานทุกอย่าง
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วงานเราเขาก็จัดให้เราเออเราขอบคุณเขาเราก็กอดกันธรรมดาอยู่แล้วพี่อ้ำก็กอด
มันต่อแต่ละปีมันจะเป็นความกดดันหรือยากไหมในการที่จะคิดทำอะไรเพื่อเขาในแต่ละปี
ไม่เลยจริงๆรู้จักกันคบกัน อะไรก็ได้ขอแค่แบบแสดงออกถึงความตั้งใจก็โอเคแล้วครับ อืม วันเกิดปีหน้าคิดไว้เลยเหรอ
เริ่มต้องแบบ ตรียมความพร้อมไว้หน่อย
อาครับ ก็จริงๆอะคบกันไม่ได้อะไรอยู่แล้วขอให้แบบตั้งใจทำก็มีความสุขแล้วครับ อืม
หลายคนก็แบบว่า อาจจะชื่นชมแบบคู่ของเราเนาะเพราะว่าต่างคนต่างใส่ใจอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนสำคัญไหมที่ทำให้แบบคบกันได้นานขนาดนี้
ผมว่าก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแหละเราก็ได้เห็นอะไรกันเยอะแยะมากมายครับเราก็เลยรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรอะไรแบบนี้มากกว่าครับอืม
พอต่างคนต่างทำงานมันมีเวลาที่จะมาเติมความหวานหรือว่าอะไรยังไงกัน
ก็เจอกันบ้างคือช่วงนี้ก็ทำงานเยอะเราก็ถ่ายละครเขาก็ถ่ายละครส่วนใหญ่มีเวลาว่างก็โทรหากันมากกว่าปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ครับอืม
คนก็ยังจับตาสถานะเราอยู่เนาะตอนนี้ไหมยังไงว่างกับสถานะหรือว่าเรายังยืนยันความเดิม
คือสำหรับผมอะเขาเป็นคนพิเศษสำหรับผมอยู่แล้ว
อืม
ครับอืม
อืม
ใช่เป็นคนที่ผมปรึกษาเกือบทุกเรื่องในชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อย่างนี้ต้องเรียกแฟนก็ได้หรือว่ายังไงเอ่ย
เมื่อไหร่เราจะแบบให้สถานะว่าเป็นกับสื่อหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นเมื่อไหร่ที่เราพร้อม
เออ
ไม่รู้ยังไม่เคยคุยกันยังไม่เคยขอ <laughs> ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แต่ว่าวันเนี้ยเขาเป็นคนพิเศษสำหรับเราที่เราจะปรึกษาทุกเรื่องที่เขาจะไว้ใจปรึกษาเราเหมือนกันอะไรเงี้ยอืมก็มีความสุขแล้ว
อืม
happy แล้ว
อืม
อา
ก็คือตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วว่าเป็นคนพิเศษซึ่งกันและกัน
อาครับ
ก็ยังดูไม่มีแบบว่าเซอร์ไพรส์แบบ ขอเป็นแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะ
ก็จริงๆก็เคยคิดอยู่แต่ว่า ด้วยความที่เราก็ต่างคนต่าง ยังทำงานแล้วก็ยังแบบมี passion ในงานอยู่
อืม
เออก็เลยว่าเออถ้างั้น you ก็ตั้งใจทำงานของตัวเองไปแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยคุยกันก็ได้ครับเอาให้งานทุกอย่างมันลงตัวก่อนครับ
อืม
ส่วนตัวเราเหรอ บางเวลา <chuckles> เพราะ
อ๋อ
เราส่วนตัวเราก็ทำงานเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับก็เราก็เห็นแก่ความสุขเขาถ้าเขามีความสุขในการทำงานก็โอเคงั้นก็ทำงานครับอืม
อืม แต่คือสถานะของทั้งคู่เป็นแบบนี้ตอนนี้ก็ happy ดีแล้ว
happy ดีแล้วครับ
ค่ะ อ่ะเกิดค่ะ ไปก็เขิน